Our Dragon Lane Tower is under attack.
An enemy has been defeated.
โอ้โห draft อย่างนี้ เกมนี้ยังไงก็ต้องลัมเบอร์ครับ เปิด draft มาอย่างนี้ ลัมเบอร์นี่จะใช้แค่ทาง roam 6ตัวนี้นะครับ จริงๆก็อาจจะมีอีกแต่ว่าเอา6ตัวหลักตัวนี้แล้วกัน พลังแฝงตามนั้นตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็ตามนั้นตอนนี้เลยครับ มาคลิปนี้ไม่ทำคลิป roam นานแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ เกมนี้หยิบลัมเบอร์มาเพื่อแก้ทางตีมี่โดยเฉพาะเลยครับ ตีมี่นี่จะกำต้นมาเนี่ยเอา skill 1ซัดกันเด็นเลย <laughs> แล้วก็สามารถใช้แก้ทางเตลเซียนได้ในลำหนึ่งด้วยนะครับเตลเซียนนี่จะแช่เราสามารถกดท่า2สไลด์หนีได้ครับหรือว่าถ้าหลบไม่ได้กด ulti สวนได้เลย ช่วงที่ลัมเบอร์กด ulti จากการซีซีนะครับตอนนี้ทีมเขาขึ้นเลนบนนะครับแล้วก็ลงไปเติมเลนล่างแต่เลนล่างนี่บวกกันหนักเอาเรื่องเลย
Beware of the brush.
โอ้โหแล้วฟอร์เรนตึงจัด สวนเฉย โอ้โห รอดด้วย เปิดเกมมาไม่สวยเท่าไหร่ครับ ไหนๆก็มาแล้วเอาให้หมดแล้วกัน ต้นเกมเล่น roam เลือก2อย่างนะครับจะเอา4ก่อนหรือว่า save carry ก่อน แต่ผมมองว่าช่วงเลเวล4เราจะเก่งกว่าติมี่ เราสามารถทาง fight ได้ดีกว่าติมี่นะครับในช่วงที่เอามังกร ผมเลยเลือกที่จะ4ก่อน
Tower is under attack.
เก็บเวลไปนะครับโอ้แต่ว่าเลนบน โอ้โหโถมโหดเกิน <laughs> เขาถมบนไปครับเราก็ลากล่างไป ฟอร์เรนมี flicker ครับเรียบร้อยเลย เอ้ยแล้วหายารอดด้วยเอาเรื่องจัด
Lane Tower is under attack.
ตอนนี้ตรงกลาง creep ไหลเข้าป้อมนะครับ นาคอสนี่ไปคัดเตลเซียนไว้ไม่ให้เข้าเอา creep เตลเซียนไม่สีแน่ๆส่วนฟอร์เรนก็เสีย creep ทั้ง wave เลย ฮายาก็เสีย creep ไป wave หนึ่ง <laughs> โอ้ต่างคนต่างลาก wave creep กัน แล้วตอนนี้ผมขัดนิดนึงครับจะเลเวล4ตอนนี้ทีมเรานี่เลเวล4อยู่2คนนะครับ ทีมมุตเตลเซียนไม่สี่ฟอร์เรนไม่สี่ตีมี่ก็ไม่สี่เล่นได้ครับ ตีมาแล้ว ตรงนี้ผมไม่ดีเท่าไหร่ครับ ว่าจะรอ ulti ใส่เงามูลาดแต่มูลาดไม่กลับเงา แต่ว่า fight นี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย ไม่โดนฟันเลยนะครับตรงนี้ผมพลาดไป แล้วช็อตนี้ครับยีน่าใส่สดแต่ว่าผมเลือดน้อยเกินไปครับเตลเซียนวาง ulti ตัวนี้ด้วย นะได้แต่ดูครับตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหนี่เขาจะเดินมา ulti ใส่ฮายาด้วยนะ โอ้เกินไป เอาเรื่องจัด ไฟนี้พลาดไปเดี๋ยวแก้ตัวใหม่ไฟหน้าครับ โดยรวมตอนนี้กำไรครับเงินนำอยู่1,000 แต่กี้ที่เราได้มังกรนะครับ ตีมี่กับไวข้างบนนะ
Keep an eye on Hayate.
ตรงกลางตบ creep ไปนะครับ creep จะไหลลึกขึ้น พอลึกเสร็จปุ๊บ creep ก็จะเข้าป้อมไวขึ้น ทีนี้แหละถ้าหากเขากลับมาเอา creep กลางไม่ทันเขาก็จะเสียเวล creep ไป
Is under attack.
ตรงนี้แวนเลยครับปิดเลย ลายอย่างนี้เก็บ skill หนึ่งไว้นะครับครบไปรวมกัน ไฟที่แก้ตัวได้ครับตะกี้ skill 2ไม่โดนแต่ถือว่าดี ถ้า2โดนก็ได้รัด
Enemy tower.
ให้ carry ไปดีกว่าเราเล่น roam สายกันครับเราไม่ต้องรวยก็ได้ ลัมเบอร์นี่เป็น roam สายกันแล้วก็ skill จากระยะไกลนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องรวยมากก็ได้ แต่ว่าถ้าหากเราเล่น roam ชนหรือว่าเล่น roam สายเปิดไฟพิชิตตัวอย่างเช่นลิกเตอร์มาลอดพวกนี้เนี่ยจะต้องรวยหน่อย
Has disappeared.
ตะกี้หยิบเอาฮิวออกมาเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ ฮิวให้ฮายาแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้างนะเกมนี้ล้างสำคัญนะครับ โดนแช่ทีตุย แล้วตีมี่วิ่งอย่างไว โอ้แล้วเลนล่างอย่างเดือดฟอร์เรนนี่ได้ shutdown 2รอบแล้วเนี่ย ดีน่านี่ก็ไปทำเอาเฮครับ 3-1 คิวได้ด้วย ถ้าใครรู้ไม่ทันย้อนดูนะครับ
Our Slayer Lane Tower
เฮ้ยพ่อปู่ขึ้นบนผมต้องไปรับกลาง โอ้คนบัฟมา โอ้พ่อปู่วางวงสวย เตียวแช่มาครับอันตีสวนเลย แต่ <laughs> ว่าไม่ตายสักตัว <laughs> โอ้ แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคครับได้ flicker เขา พยายามจำด้วยนะครับว่าใคร flicker ไปแล้วบ้างนะเราจะได้ระวัง skill เขาถูกนะครับ อย่างเช่นถ้าหากเรารู้ว่าติมี่มี flicker เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องกลัวเขา flicker มาตดใส่นะ เลนล่านี่ก็เดือดมันเริ่มครับ <laughs> เกมนี้ผมขึ้นรองเท้ารถ cooldown นะ ติมี่โอ้ติมี่หลดสวย เฟรนลำนะครับอ้าวดอกพาด ไปครับยาวเลย พยายามตบอัดกันแพงนะครับเขาจะติดสตันนะ ตอนนี้ทีมเรานี่ชนะไฟต่อเนื่องเลยนะครับสกอร์ 14-3 แล้ว แล้วก็มุรานี่เราสามารถตบเขาได้ด้วยนะครับ การจังหวะดีๆนะ แล้วเลยล่างคลิปเข้านะครับทีมเข้าใต้2เอาป้อมเลย ขโมย2นะแวนรับคนเดียวครับ
Been defeated.
แฟนนี่ใจร้อนนิดนึง
Your team has destroyed
อ่ะโอเคครับได้ปั๊มล่างไป
Has been defeated.
เดี๋ยว warp เลยนะครับ ไปเลือกเสร็จแล้วครับลุยกันต่อ ตอนนี้คลิปเข้าเลนบนนะ เดี๋ยวเสี่ยง ได้ป้อมบนไปนะครับ พยายามเดินโซนให้ก่อน โอ้โหแล้ว3ตัวตรงนี้ โอ้จะมีชุบ
An enemy has been defeated.
นี่ตีมี่ก็ระบาดอย่างไรครับต้องยืนเป็นกระจุก <laughs> โอ้แต่ว่าสกอร์ไหลจัดเลย 17-3 คลิปเข้าล่าง แล้วมูล่าครับ โอ้แล้วตบโดนฟอเรน <laughs> ฟอเรนนี่เสียอันตีด้วยเสีย flicker ด้วย โอ้เลนล่างคีปก็เยอะเหลือเกิน อ่ะได้ปั๊มกลางไปครับ
Destroyed a tower.
ตอนนี้เราตบมูลาด อ่ะตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงสำคัญแล้วนะครับ ใกล้จะ8 นาทีแล้ว เตรียมตัวเอา Dark Slayer ครับเรามาแพ็คคู่ อันนี้ Dark สำคัญมากนะ ตอนนี้ยีน่านี่ทำ wave ล่างสูงนะครับกวนๆหน่อย อ่ะตรงนี้ครับเอา Dark เลย ทีมเขามิวลานะครับเราต้องโซนสูงหน่อยนะ
Dark Slayer has
ตบเข้าไป ปึ๊บ
โอ้โหเซฟสวย
เอาจริงนี่ ulti ลัมเบอร์ที่แรงเอาเรื่องนะ
โอ้ตึงจัด
ครับโอ้ยเกือบตาย ถอยมาครับ โอ้ตีมี่โอ้โหหยุดตีมี่ไม่อยู่โอ้ตีมี่ ฝ่าวงล้อม แต่ยังไม่มีคนตาย
An ally has been defeated.
โอ้ฟอเรน
Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated. Bloodbath.
Dark Slayer has been summoned.
ไฟตะกี้นี่ยังนัว อ้าวแล้วไหลเลยทีนี้ ตายสี่เฉย เดี๋ยวมูลายครับไปเลยครับเดี๋ยวจัดการ <laughs> ไปเลยครับไปเลยครับ ไม่ให้กลับครับตรงนี้ แต่คิวคือเลยครับ <laughs> โอเคครับจบเกม โอ้อันนี้นี่ถ้าไม่ติดว่าไป พลาดต้นเกมที่ดักเงามูลาไม่ได้นี่เกมนี้นี่ perfect game ของลัมเบอร์เนี่ย เกมนี้ก็เป็นเกมไปล้างคอนนะครับ36 ดาวนะครับ ได้เหรียญทอง support ไป โอ้เจอกับมูหลานแม่ส้มด้วย แล้วไปไปมานี่ผมทำ damage เยอะเนี่ย 15% เนี่ย ก็สรุปการหยิบใช้ลัมเบอร์นะครับลัมเบอร์นี่จะเป็นตัว roam ตัวหนึ่งนะครับที่มีความสามารถในการกระโดดหลบไปหลบมา ซึ่งความสามารถในการกระโดดเนี่ยก็สามารถใช้สู้กับพวก บอลดัมหรือว่าแก๊กได้นะครับบอลดัมนี่จะหบปุ๊บ ลัมเบอร์ก็กระโดดหลบนะครับหรือไม่ก็เจอแก๊กแก๊กดึงไป ลัมเบอร์ก็กระโดดลงมาประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้แก้ทางได้ดีกับพวกตัว roam ที่พุ่งเข้ามาหานะครับอย่างเช่น ตีมี่กิ้งกบโอเมก้านะครับ ก็เวลาชนกับ roam 5ตัวนี้เนี่ยก็หยิบลัมเบอร์ได้นะครับ วันนี้ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับเล่นเอานอนซมเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!